สวัสดีครับผมพบกับช่อง OverMos Channel อีกแล้วนะครับผมก็เราอยู่กันในเกมเดิมนะผม Home Sweet Home Survival นะครับผมก็ตามที่สัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะผมว่าเราจะมารีวิวตัวละคร ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนะผมชื่อว่าอ๋องนั่นเองครับผมนี่เรียกว่าโชว์หล่อกันเลยทีเดียวนะผมนะมีรอยทรงรอยสักผมนะหลายคนน่าจะชอบตัวละครตัวนี้นะ <laughs> มันดูเท่ดีครับผมนะแล้วก็แหมมาด้วยกางเกงตัวเดียวผมนะก่อนอื่นเราขอไปดูเลยว่าการที่ได้ตัวอ๋องมาเนี่ยมันต้องทำยังไงฮะหลายคนอาจจะสงสัยนะผมนะ ตัวอ๋องเนี่ยเป็นตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะผมนะ ก็การที่เราจะได้อ๋องได้เนี่ยมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะผมนะวิธีแรกนะผมก็เก็บเงินพดด้วงนะผมเงินพดด้วงก็คือเงินที่เราได้จากการจบแมตช์ต่างๆนี่แหละฮะที่เราอ่าไม่ว่าจะเล่นแพ้หรือว่าเล่นชนะหรือว่าจะเล่นเป็นคนเล่นเป็นผีเนี่ยเราก็จะได้แต้มพดด้วงมานะผมนะตรงนี้เลยฮะที่เมาส์ผมชี้อยู่นั่นเองนะครับผมนะ ก็เก็บให้ครบ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ คืออย่างถ้าคนคนเคยเล่นเนี่ยคุณจะรู้ว่าการเก็บแต้มพดด้วงเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะผมนะการที่เราจะเก็บแต้มได้ถึง หมื่นสองพัน เนี่ยบอกเลยว่านานนะผมนะ ก็สำหรับใครที่รอไม่ไหวครับผมมีอีกทางเลือกหนึ่งผมนะก็คือ เติมเงินซื้อนั่นเองครับผมนะซึ่ง เศษอันเนี้ยห้าร้อยสามสิบเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แพงนะผมนะ คือถ้าคิดกันจริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าจะถึงร้อยฮะคือมันถูกมากๆเลยนะผมนะก็ยังไงก็ช่วยกันอุดหนุน กันได้นะผม <laughs> สำหรับใครที่ไม่รออ่ะเรามาดูกันดีกว่าฮะตัวอ๋องเนี่ยรู้สึกจะพิเศษอย่างหนึ่งครับผมคือเขาจะมี skin ติดมาด้วยนะผมนะนี่ฮะ อืม นี่ฮะในคลิปที่แล้วนะผมผมอ่ารีวิวเป็นอ่าออฟเนาะออฟเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ต้องซื้อเท่านั้นเพราะฉะนั้นอ่า skin เขาจะยังไม่มีอัปเดตเข้ามาอย่างนะครับผมนะแต่ส่วนอ๋องเนี่ยจะมี skin หนึ่งอยู่หนึ่ง skin ผมนั่นก็คือกางเกงแดงนั่นเอง <laughs> กางเกงแดงครับผมนะฮะโอเค อ่าของอื่นก็ก็มีอันนี้ครับผมนะร้านเหล็กไหล ของอ๋องก็จะมีชุดแบบ ญี่ปุ่นหน่อยปะเออญี่ปุ่นหน่อยญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแต้มเหล็กไหลเนี่ยต้องเปิดกาชาเท่านั้นนะครับผมนะเออซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสองร้อยเนี่ยมันยากขนาดไหนแต่คงไม่ง่ายแน่นอนผมนะสำหรับกาชาอ่ะเรามาดูที่ status ตัวละครดีกว่านะครับผมนะตัวละครอ๋องนะผมตัวละครอ๋องเนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นตัวละครที่มี status เนี่ยค่อนข้างที่จะสุด สุดโต่งใช้คำว่าสุดโต่งเลยฮะเอ่อถ้าเกิดว่าคุณดูตัว survival ตัวอื่นนะผมนะอย่างติมเนี่ยก็จะกลางๆนิพาก็จะพลังชีวิตน้อยแต่ว่าพลังกายก็กลางๆพลังนี้ก็แบบ ก็แบบว่าเกือบสุดอะไรเงี้ยมันเป็นตัวละครที่แบบกลางๆกันเกือบหมดเลยนะฮะ อย่างเจนเนี่ยก็พลังกายเยอะนะผมนะแต่ว่าพลังชีวิตก็น้อยความชำนาญถ้าก็มีอะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่ทำได้หลากหลายนะผมนะ แต่ว่า ข้างหน้าของอ๋องเนี่ยคือพลังกายเขาเขาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเลยฮะชำนาญก็หนึ่งเลยครับผมนะแต่สิ่งที่เขามีอยู่เต็มเปี่ยมก็คือพลังชีวิตครับผมนะ เรียกได้ว่าสายแท้งแน่นอนนะผมนะสายแท้งแน่นอนผมนะจากที่ผมลองเอาไปเล่นมาเนี่ย คนคุกที่ว่าตีแรงๆเนี่ย ยังต้องหลายทีนะผมนะ ยิ่งเบลไม่ต้องพูดถึงเลย เบลนี่ต้องแทงแบบ <laughs> หลายทีมากฮะ กว่ากว่าตัวละครตัวนี้จะจะจะตายอ่ะ อ่า ผมคิดว่าแบบไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เรียกได้ว่าสายแท้งได้เลยฮะอ๋องครับผม ใครจะเล่นนี่คือแบบ ชอบแบบแท้ง หรือว่าสายแบบว่า อ่า ล่อผี อ่า สู้กับผีอะไรเงี้ย ต้องตัวนี้เท่านั้นนะ ทำไมต้องตัวนี้ครับผมนะ เราไปดูที่ทักษะเลยครับผมนะ คือทักษะของตัวละครตัวนี้เนี่ย เหมาะกับการสู้กับผีมากนะผมฮะ เพราะว่าเมื่อเขา เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมี อ่า อาวุธเนี่ย คือ คือ คือเวลาเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะมีออร่า อ่า คล้ายๆกับ ร่างไซย่า <laughs> ร่างซูเปอร์ไซย่า เห็นไหม เห็นรูปไหม อ่า เขาจะมีออร่าขึ้นมา อ่า แล้วอาวุธทุกชนิด พลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยนะครับผม คือเขาจะตีแรงขึ้นแบบบ้าระห่ำเลยครับผมนะ บวกกับอึดด้วย ตีแรงด้วยนะผม เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสายแท้งที่ไว้กับรับมือกับผีโดยเฉพาะนะผมนะ ก็ มีอยู่เท่านี้แล้วกันเนาะ ยังไงเพื่อให้เห็นภาพได้มากขึ้น เดี๋ยวเรา พาทุกคนไปชมเกมที่ผมเล่น อ๋องกันเลยดีกว่าเนาะ ใน เอ่อ ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะผมว่าเกมที่ผมเล่นอ๋องเนี่ย เอ่อ ผม ตัดมาจาก stream หรือว่าไลฟ์สดใน Facebook นั่นเองครับผมนะ ซึ่งอาจจะมีบางช่วงที่แบบว่า stream มัน อ่า อาจจะมีแบบ lag บ้าง กระตุกบ้าง หรือว่า ภาพแบบไม่ค่อยชัดบ้าง อันนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ เชิญรับชมกันได้เลยครับผม โคตรเท่ กางเกงแบบบ็อกเซอร์ตัวเดียวก็ ก็เกินพอแล้ว เอาว่ะ มีสักอาคงอาคมด้วยนะ แต่การผีไม่หรอกมั้ง อุ้ย แล้วทำไมต้องเป็นผมก่อนล่ะเนี่ย โอ้โห ไม่เหมาะกับเราจริงๆ นี่มันด่านอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้ผมเจอตัวโซ่อะ ได้ยินเสียงโซ่มาเลยเมื่อกี้เนี้ย เจอตัวโซ่เลยอะ ตายแล้วก็เจอตัวโซ่เลยเหรอ แย่แล้ว แล้วผมเพิ่งเคยเล่นตัวนี้ครั้งแรก เดี๋ยวผมไม่ได้ใส่ทำภารกิจนี่ ผมมาร์กไว้ให้แล้วกัน อุ้ยอะไร ตกใจ อุ้ยแต่มันโหดจริง อ๋ออยู่ตรงนี้ โอเค โอเค สับสนเส้นทางครับผม สับสน สับสนแล้วก็วุ่นวายนะฮะ อ๋อนี่ไง นี่ นี่ตุ่ม นี่ตุ่ม ทำไมเราต้องตามเรามาด้วยอะ ไอ้เราตามเรามาจริงๆด้วย แล้วมันมีทางขึ้นไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยอะไรเนี่ย มันมีทางขึ้นทางตัน โอ้โห แย่แล้ว วิ่งยาวๆเพื่อน ทำไมผมเก็บยาไม่ได้ อ๋อแล้วนี่ไงออร่านี่คือ buff ของผมใช่ไหม buff ซูเปอร์ไซย่าของผมใช่ไหม ทำเพื่ออะไรเนี่ย buff ไซย่า โคด่ามันลึกลับซับซ้อน งงมาก อ๋อห มุดตุ่มแม่งเลย <laughs> มุดตุ่มแม่งเลยแล้วมันโผล่ตรงไหนเนี่ย ไม่อาจทราบได้ รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ อู้หูอู้หูอู้หู ผมยังไม่เจอแท่นพิธีสักอันเลย อันนี้คืออะไรอ่ะเข้าไป ทางตันไปเนี่ย ไอ้เจ้า มีทางเยอะจัง เยอะแยะไปหมด โอ้โห ขออนุญาตเปิด เปิดกล่องเปิดกล่องฟาร์ม ฟาร์มรัวๆไปก่อนนะฮะสำหรับ <laughs> สาย damage อะไรที่ ที่ไม่ใช่อาวุธ damage นะผม โอเคตรงนี้ส่วนแล้ว ผมเปิดแต่กล่องแดงฮะ สาย damage ที่ไม่มีอุปกรณ์ damage เลย โอเคผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วผมเจอแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเอาของก่อนนะ โอ้ยมันเหมือนมันจะมาตรงนี้แล้วมันไม่เหมือนว่ามันมาแล้วนะ มาแล้วเพื่อน ผมต้องการยายาเมื่อกี้มีคนหยิบไปแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ป่ะยาป่ะ ยา ผมเลิกครึ่งหลอดพอดีนะได้ยาขวดน่าจะเต็มนะผม เฮ้ๆๆ กลับไปสวดกันดีกว่า เป็นสาย damage ที่ใช้ใช้กระปุกน้ำของสายวิ่ง สวดตรงนี้เลยแล้วกัน
อาละวะกาทโยวิยะสังคันตะ
สวดเลยละกัน
ทิวาสัพเพยักขา ปลายันติสุวังวะ วชิราวุธังเวสุวรรณกะนะ คทาวุธังอาละวะสักกัจจะ
สวดไป
ตุสาวุธัง ชนะมัสสะ
เอาวายามาสวดด้วยเป็นเพื่อนกัน
อิยะยาวุธัง อิเมทิวาสัพเพยักขา
แต่ตัวนี้สวดช้าจัดๆนะครับผม โอ้ my god โอ้แต่เมื่อกี้มันมุมอย่างอับเลยอะแม่งด่าแม่งแย่จริง ด่าอะไรกับมันวะเนี่ย แม่งมุมอับจัดๆด่าแม่งโคตรแย่เลยไม่อยู่ตรงนั้นได้ไง มีที่อื่นไหมที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ มุมนี้แม่งแย่จัด
ยมวาสัจ
แต่มันมีที่เดียวไง
สัพเพตวปิสาเจวะอา
ประเด็น เราก็ต้องกัดฟันสู้
อาละวะกะทายโยวิยะสังคันตาปฏิ
คือใส่ damage ยังไงล่ะใส่แท้ง
เพยัคขาปยายันติ มัคคสะวชิราวุธังเวสุวรรณคะคะ วุธัง อาลยวะกัส
โหแต่บอกเลยว่าสวดอย่างช้าเต่า
ทุสาวุธัง ยะนารมัสสะกะในนยะยาวุธัง
เต่าจะจัด
อิอิเมทิวาสัพเพยขายะละปฏิอุทยังวาสัจจะ
อืมไป
สัพเพตวปิสาเจวะอา อาละวะกะทายโยวิยะสังคันตาปตังทิสวะ สัพเพยขาปยายันติ
เอ้ยจะเสร็จแล้ว ช้าแต่ชัวร์
กัสสะวชิราวุธัง
ช้าแต่เรื่อยๆได้เรื่อย
เวสุวรรณคะคะทาวุธัง
ๆช้าแต่เรื่อยๆ
อารยวะกัสสะทุสาวุธัง ยะนารมัสสะกะในนยะยาวุธัง อิอิเมทิวาสัพเพยขายะละปฏิอุทยัง
อุ้ย ผมบอกเลยนะผมได้ยินเสียงโซ่มาแต่ไกลเลยล่ะ บอกแล้วผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงอะไรกิ้ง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 มาวิ่งก่อนละฮะ มันไปเฝ้าเหรอ มันตายตรงนี้เลยนี่หว่า เข้าไปมันเข้าไปชุบยังไง ที่บ้านเหรอ ชุบไม่ได้ ตามฉัน ฉันจะมุดเข้าโอ่ง ฮึบมุดตรงตุ่มกดอีกตุ่มนึง แล้ว ตรงนี้คือที่อะไรกัน ตรงไหนวะ โผล่ตรงไหนเขาแมปเนี่ยจำแมปไม่ได้ เมื่อกี้คือชุบหรือยัง อ๋อถืออยู่นั่น ผูดตรงไหนได้เนี่ยเอาตรงนี้ได้ปะโอเค กันไว้ก่อน แม่งชอบเดินผ่านอะไรตรงเนี้ย เอ้ย มันกำลังจะมาแล้ว อยู่เฉยๆไม่ว่าดีอะไปสาดน้ำมนต์ใส่เขาเดี๋ยวเขาฆ่าเราหรอก อ้าวแล้วขวดน้ำผมอะ โอ้โหผมโดนแย่งขวดน้ำ
ภะคัง อลปัตตัง ทิสวา สัพเพ ยักขา ปลายันติ สักกัสสะ วชิราวุธังเวสสุวรรณัสสะคทาวุธัง
สวดสามอะ
อลวกัสสะทุสาวุธัง ยามานัสสะนยานาวุธัง หิเมทิสวา สัพเพ ยักขา ปลายันติ
โอ๊ยทำไมต้องเป็นผมล่ะ ทำไมต้องเป็นผมล่ะ อ๋อ ขึ้นคลองมาเป็นทางนี้แทน โอเคงงงงทาง เอ้ยบนบ้านนั้นเท่าไหร่แล้ววะ เซต อุ้ยตกใจ เพื่อน เราจะได้ทำหน้าที่แท้งของเราแล้วหาของ เอ้ยน้ำมนต์ ไม่เอา เอาอะไรที่มันแรงๆหน่อยดิ เสริม damage ให้เราหน่อยอ่ะเราเป็นตัว damage นี่ <laughs> น้ำมนต์ damage น้ำมนต์ damage ไปก่อน ใช้เท่าที่มีน่ะ มีไหนใช้แบบนั้น ตีมโดนไล่ เอ้ยน้ำมนต์หมด ติมสตาร์ทให้หน่อย มันมีของแล้ว มีของให้ผมไหมอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะเราจะตายกันหมดนะเราผมไม่มีของไง ผมต้องหาทาง ชุบเพื่อนให้ได้ หาทางชุบเพื่อนให้ได้ เร็วที่สุด อาวุธระยะไกลก็น่าจะพอตอบโจทย์อยู่ โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ตามตามเรามา ช่วยผมด้วย อุ้ย เฮ้ย <laughs> มันบั๊กเดี๋ยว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  ของหมด เฮ้ย ไปแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยผมมันตีเที่ยวแตกเลยอะ ย่องไปก่อนนะแอบตามก่อน แอบแอบตามเธออยู่นะจ๊ะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เก็บเก็บกล่อง เก็บน้ำก่อน เก็บน้ำก่อนเก็บน้ำก่อน ทำไมมันอึดจังอะ โอ้โหสายสิญจน์ Nope. จ้า ไม่มีของเลยเหรอ อุ้ยเอาโดนสายสิญจน์ตาย <laughs> กำลังพูดสายสิญจน์ไม่จำเป็นโดนสายสิญจน์ตายเฉย โอ้โห เล่นตัวละครนี้ ตาแรกก็ ฆ่าคนคุกเลยครับผมนะครับผมแล้วก็ฆ่าในด่านใหม่ด้วยครับผมนะ ตัวละครตัวนี้มันอึดจัดจัด ใส่เทงใส่เทงนี่ผมผมว่าผมก็ฟาดไปเยอะอยู่นะ ทั้งน้ำมนต์ทั้งทั้งไม้หวายทั้งอะไร ทั้งรูปประคำก็จัดไปเยอะอยู่ฮะเขาโดนเขาโดนจากผมไปหนักหนักอยู่นะ โซโล่เมื่อกี้นี่แบบหนักอยู่อะ เป็นไงครับผมนะฮะก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการแนะนำ ตัวละครอ๋องแล้วก็หรือว่ารีวิวสั้นๆนะผมนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมนะตัวละครอ๋องเนี่ย อึดมากๆนะผมนะจากที่ดูในคลิปแล้วไม่ว่าผมจะ โดนสตันจากคนคุกหรือว่าโดนคุกหรือโดน อะไรแบบนี้จากจากคนคุกที่ว่าเป็น killer ที่แบบเป็นผีที่แบบ damage สูงอะเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะ แล้วก็แบบสามารถสู้กับผีหรือว่าแบบต่อกรกับผีได้ดีมากเลยนะผมนะถ้าสังเกตเออผีเขาจะไม่ค่อยพยายามไล่อ่า ไล่ อ๋องเท่าไหร่นะผมมองว่าเพราะว่าอ๋องเนี่ยเป็นตัวละครที่ฆ่ายากฮะ คือถึงแม้ว่าเขาจะมีพลังกายหนึ่งแล้วก็ชำนาญหนึ่งก็จริงอะแต่ว่าเลือดเขาเยอะ แล้วแล้วแล้วเขาสามารถหนีหรือว่าใช้ของช่วย แทนได้นะผมแทนแทนจุดข้อเสียของเขาเองได้นะผมนะเพราะผมว่าเป็นตัวละครที่เหมาะนะผมนะถ้าให้ผมชอบที่สุดในตัวละครทั้งหมดที่ผมรีวิวมาเนี่ย อ่าผมชอบตัวละครอ๋องนี่แหละที่สุดละ <laughs> ผมว่าน่าจะเหมาะกับคนอย่างผมที่สุดแล้วครับเพราะคือผมแบบ อ่าเป็นคนที่หนีผีไม่ค่อยเก่งนะผมนะแล้วก็ ชอบบวกนะผมเออเป็นคนที่ชอบบวกนะผมนะถ้าอย่างผมไปเล่นตัวอื่นเนี่ยผมก็อ่า โดนตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วอาจจะอาจจะไม่ค่อยเข้ามือหน่อยผมนะ สำหรับผมก็ต้องอ๋องแล้วผมนะ <laughs> เท่เลยครับผมนะแล้วก็เป็นสายบวกผีผมนะใครที่มาทางนี้ก็น่าจะชอบครับผมนะอ่ะ ก็น่าจะหมดแล้วเนาะสำหรับทางผู้รอดชีวิตครับผมนะถ้ายังไงก็ถ้าเกิดว่ามี ผู้รอดชีวิตคนใหม่หรือว่า เซิร์ฟเวอร์คนใหม่มาเนี่ยก็จะมารีวิวหรือว่าแนะนำ สั้นๆกันให้ชมอีกนะผมนะส่วนต่อไปจะเป็นฝั่งของทางผีบางแรกครับผมนะผีณปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่แค่สองตัวเนาะเป็นแค่เบลกับคนคุกนะผมเนี่ยยังไงก็ เตรียมตัวรับชมรีวิวสองตัวนั้นนี่เลยผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมจนจบนะฮะแล้วก็ ขอฝากติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมนะก็ สำหรับใครที่อยากติดตามสตรีมสดผมไปติดตามได้ที่เพจ OverMos Channel นะผมนะชื่อเดียวกันกับชื่อ YouTube เลยนะผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะผมนะ บ๊ายบายครับผม